สวิตนี่ชอบเต้นใช่ไหม
แต่วิทย์เต้นเก่ง
อ๋อชอบเต้น เพลงเลยนะ
ซุปเปอร์วาเลนไทน์
น่า โอ้โหลีลา พี่เบี้ยวมาดูลีลาดิ เออพี่ตัดผมให้ผมรอบที่แล้วอ่ะไปทำงานนะทักผมตัดผมร้านไหนตัดผมร้านไหนตั้งแต่เจ้าของช่องยันธุรการยันแม่บ้านนะทัก เออสงสัยทรงพี่แม่งเล้าใจ เออจะนอนแล้ว เอ้าเหรอ อ๋อน้องมันอยากโชว์น้องอยากโชว์เออบอกเดี๋ยวพี่โอจัดให้อยู่แล้ว เออเดี๋ยวไว้เจอกันเดี๋ยวรอวันหยุดก่อน เออเออ thank you พี่ขอบคุณครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆหลายคนที่พี่ต้องเรียกว่าน้องๆก็เพราะว่าจากที่เราปล่อยคลิปออกไปเก่าๆนะน้องๆหลายคนเข้ามาดูนะครับก็ก็ก็เลยคิดว่าเฮ้ยแหมเราน่าจะเรียกตัวเองว่าพี่ดีกว่าเว้ยในฐานะที่เราโตแล้วใช่ไหมฮะเมื่อกี้พี่เขาโทรมาบอกพอดีเลยว่าพี่คนเดิมเมื่อไหร่ที่ตัดผมให้ผมกลายเป็นอย่างเงี้ยกลายเป็นทรงผมที่ผู้บริหารช่องทีวีช่องหนึ่งเขาทักเอ้ยมีเด็กในชุมชนเขาบอกว่าเอ้ยอยากเต้นออกช่องพี่โออยากเต้นให้พี่โอดูเออเราก็เลยบอกว่าเออช่องเราเด็กๆดูเยอะเยาวชนดูเยอะอยู่แล้วเพราะงั้นเดี๋ยวเออจะไปดูซิลีลาจะเด็ดขนาดไหนท้ามาขนาดนี้เออเพราะงั้นพี่โอเองก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้ออกหน้านี้ไม่ได้ออกหน้าด้วยแน่ๆแหละคิดว่านะเพราะว่าอยากจะป้องกันตัวเองไม่ให้ตัวเองเสี่ยงน้องๆก็ปล่อยเขาเพราะว่าอยู่กันอย่างนั้นอยู่แล้วนะมันธรรมชาติของเขาอยู่แล้วซึ่งก็เขาไม่ได้ออกไปไหนโรงเรียนอะไรก็ปิดก็เดี๋ยวไปดูซิถ้าเกิดว่าทำดีเดี๋ยวจะมีรางวัลถ้าเต้นได้แบบมันมากจะมีรางวัลนะผมจะไม่ออกหน้าเพราะว่าพี่เองเนี่ยจะต้องป้องกันตัวเองนะไม่ให้ยุ่งกับใครแล้วก็ไม่ให้ใครมายุ่งกับพี่ด้วยนะครับตามไปดูกันเลย
Okay.
ลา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 
สวิตช์ชอบเต้นเพลงอะไรลูก
เพลงอะไรก็ได้
ซุปเปอร์ซุปเปอร์
เพลงอะไรก็ได้โอ้เพลงอะไรก็ได้ด้วยเว้ย
เพลงอะไรมุก
เพลงซุปเปอร์วาเลน
อะไรนะเพลงอะไรนะ
ซุปเปอร์วาเลนไทน์
น่า สวิตช์นี่ชอบเต้นใช่ไหม
แต่วิทย์เต้นเก่ง
อ๋อชอบเต้น
อ่าน้องลบดีมกับเบียร์
บีมบูไม่ใช่บีมเบียร์
เออดีมเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมุกจะโพสท่านางแบบ ภูเขา
ดูวาดได้เปล่า อย่างนี้ดีกว่าง่ายกว่า
อะไรนั่นน่ะ
นก
อ๋อ
นกอะไรไหม
อ๋อก็ครูหนูวาดอย่างนี้ให้ดูอ่ะ
เหรอโรงเรียนไหนอะ
โรงเรียนฤทธยาวนาลัย
ฤทธยาวรรณาลัยเหรอ พี่เบี้ยวสอนรุ่นน้องวาดรูปหน่อย
วาดไปเลยเก่งอยู่แล้วเด็กลิทยะมาลิทเยอะ
นี่นี่ เออนี่รุ่นพี่ใช่ไหมรุ่นพี่
นะ เออ
อะไรนะโรงเรียนอะไรนะครับ
ลิทยาครับ
ฤทธยาวรรณาลัย
ไอ้นี่ลิทเยอะ
อืมอันนี้ฤทธิ์เยอะ ไหนสวิตไหน มีเพิ่มไหมที่ครูสอนน่ะ
ก้อนเมฆ คิดว่าอะไรอ่ะ ก้อนเมฆ
นี่เห็นตรงนี้ไง อ่า
อืมอันนี้ทำอะไรครับ
อ๋อเป็นฉาก backdrop แสงสีเสียง
อืมนี่จัดการให้เด็กเลยนะ
จัดการให้เด็กเด็กมีความสามารถ
อืม
เสียอ่าง
คนนี้เพื่อนๆช่องผมคงรู้จักกันอยู่แล้วนะนี่ชื่อพี่เบี้ยวนะส่วนลุงคนนี้
เสียอ่าง นี่แหละเจ้าของเครือเดวิด
นี่ นี่ชื่อพี่อู๊ดนะอ่า
เอาว่า
นี่แหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวหนูขอปั่นจักรยานพี่
อีคิว อีคิว อีคิวกล้องติดตามตัว
อะไร
อีคิวกล้องติดตามตัว
ตก
อีคิวอะไรข้างหลัง
ไอคิวเป็นพระเอกแล้วงานเนี้ย
ไม่เป็นนางเอกเป็นนางเอก
เออเป็นนางเอกว่ะ
อ่าพร้อมเต้นเลยเดี๋ยวออกที่ต้องพร้อมตรงนี้ซ้อมตรงนี้
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนมาเร็ว
มุกมุกมานี่มุก
โอ้
ขอบคุณทุกคนเลยนะฮะ
เฮ้ย จริงเหรอ
โอ้โหลีลา พี่เบี้ยวมาดูลีลาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
อือหือขอใหม่ขอใหม่ดิ
แก๊งสาววาย
น้องมุกเต้นด้วยนางแบบ เออ เออเออ เออหันมาหากล้องเร็ว อ่าพนมืออย่างนี้ด้วยดิเห็นอย่างนี้เลย เออ โป๊ะ
ไหนสวีทหันมาบอกดิคุยกับใครอยู่
พี่ถาม ถามน้าโอเลยถามน้าโอ
คุยกับพี่ใบพลูอยู่
อ้าวพี่ใบภูหายไปไหนแล้วอ่ะ
เป็นหมูแล้ว
เอ้าพี่ใบภูเป็นหมูเหรอ ใบภูลูกอยู่ไหน
เรียกมูจะมี
<laughs> นี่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 เขาเรียกว่าอะไรนะเว้นระยะห่างใช่ไหม
สองเมตร
เอาใบพลูช่วยสวิตช์เลือกหน่อยเอาอะไร มีชุดไหนบ้าง นี่มีชุดนี้ มีชุดไม่ต้องกดเข้าไปนะ ชุดนี้ มีชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ สวิตช์อ่านหนังสือออกยังลูก
ออก
ออกแล้วเหรอไหนลองอ่านดิลองอ่านให้ดูดิ
พิเศษวันสงกรานต์ฟรีวิงเซ็ตเจ็ดชิ้น เมื่อซื้อไก่ทอด
นี่
เจ็ดชิ้นพร้อมเฟรนช์ฟรายขนาดใหญ่สองกล่อง
อืมชุดนี้ไหมอ่าโอเคโอเคอ่าพี่ใบพลูเขาเลือกแล้ว
ต้นข้าวเนี่ย
หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์สั่ง KFC ใช่ไหมครับ
ต้องอ่านตรงนี้เหรอ
<laughs> ไหน
ตรงสีแดง
นี่เราบอกว่าเราเอาชุดนี้เดี๋ยวเขาจะมาส่งเลยชุดนี้มีไก่ทอดห้าชิ้นมีไก่ไม่มีกระดูกสี่ชิ้นแล้วก็มีนักเก็ตอีกสามชิ้น กินหมดไหม หลายคนอาจจะสงสัยว่าใบพลูที่สวิตคุยเมื่อกี้อยู่ไหนเดี๋ยวจะพาไปดูดีกว่า จริงๆมันอยู่นี่ จริงๆมันอยู่แค่นี้เอง จริงๆนอนอยู่ตรงนี้เอง ใบพลูสวัสดีหน่อยลูก นี่อุตส่าห์ผ่านโทรศัพท์เข้ามา เฮ้ยมีคนมาแล้วสวิตมาเร็วจะสั่งไก่ทอดหน่อยครับ ชุดไหนครับพี่คิวไหนลองอ่านให้ฟังสิ
ชุดไก่ไม่มีกระดูก
smoky
บาร์บีคิว
บาร์บีคิวนักเก็ตครับ
บาเก็ต
รับเป็นราคา สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ
ใช่ครับมีนักเก็ตสามชิ้นใช่ไหมครับแล้วก็ไก่ทอดแบบกรอบๆห้าชิ้นใช่ไหมครับ
เป็นไก่กรอบ hot and spicy ห้าชิ้นนะคะ ไก่ smoky barbecue สี่แล้วก็นักเก็ตสามอะค่ะ
เอาน้ำอะไรอีคิว
น้ำเป๊ปซี่สองขวด
เป๊ปซี่สองขวดมันเป็นขวดใหญ่หรือขวดเล็กครับ
ขวดเล็ก
เอาขวดเล็กสองขวดครับ
ระยะเวลาจัดส่งของ
ครับ
KFC อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นาที เนื่องจากสาขาออเดอร์เยอะนะคะ
ครับ
ล่าสุดขอขอบพระคุณ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีด้วยลูก <laughs> นี่สวัสดี เอ่อรอบอกพี่ใบภูว่ารอสี่สิบนาทีนะ
รอสี่สิบ
อ้าวกินกันกินกันเลยเต็มที่ไปเลย
มีน้ำด้วยนะ พี่พรุ่งนี้น้ำได้เลยเมื่อกี้มันจะฟู มันจะเจนี่ฟู
เสียงเลยว่า
เปิดเลย เราต้องสู้มัน ต้องลุยมัน ต้องกินมัน <laughs> มันคืออาหารของเรา
หยุดค่ะ
เราต้องรุนแรง
โอ้ยขาดเลย
ไม่ใช่จริง
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือไก่ไม่มีกระดูก
อ๋อ ไก่ไม่มีกระดูกเหรอ
ใช่
นั่นแน่
ที่เราสั่งกัน
นี่ อืม
อร่อยนะยอดเลย
อืม
อันนี้คือคือกินแบบเรียบร้อยใช่ไหม <laughs> ทำไมถึงชอบไก่ทอด
มันอร่อย
อะไรนะ
มันอร่อย
อืม ใบพลูชอบไหมอ่ะ
อืมไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ค่อยเหรอทุกทีชอบกินอะไรครับ
ไก่อบไก่
ไม่รู้เพราะว่าเขินแล้วใช่ไหม
อร่อยนะพี่
รสชาติเป็นไง
น้ำจิ้มมันหวานหวานอร่อย
อืมใบพลูไม่จิ้มเหรอลูก ไม่จิ้มไหม
อืม
อันนี้อิ่มหรือเอียน ฮะ อิ่มหรือเอียน อิ่มใช่ไหม
หนูบอกออกไม่ได้ อ่ะกินขนม
มากินกันหมดแล้ว
เอาเอาขนมมาฝากด้วย อ่ะ ไหนชวนเพื่อนกินไก่ดิ
มากินไก่ก่อนเร็ว
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้วน้องมุกมาแล้วถ่ายถ่ายถ่ายน้องมุก
ชุดรัดพุง
มาแล้วน้องมุกมาแล้วเรียก
ชุดรัดพุง
เรียกน้องมุกดิ เฮ้ยตันหยงตันหยง
ไป
เออ
โยมากินไก่เปล่า
นี่ไงให้ตันหยงกินด้วย
อันนี้ อันนี้กี่ขวบ
ไม่กินไก่กัน
นะ
นี่กี่ขวบ
อิ่มแล้วค่ะที่ตะหยงจะขวบ
ขอใช้มือแล้วกันนะ
สามขวบเหรอครับ
สาม
โตแล้วเนาะ
รสอ่ะ
นี่ไงตันหยงมานี่
ขอกินไปด้วย
เอาเลยน้องมุกกินเลยน้องมุกกินอ่ะ
เดี๋ยวซื้อขนมมา
โยง
น้องมุกกินเอา
พี่ปูเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากนะ
รอ
น้องมุกกินอ่ะกินกิน
ขอไปด้วย
นี่นี่
บ๊ายบายเดี๋ยวมานะแป๊บนึง
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงเออ
เดี๋ยวซื้อขนมมาฝากนะ
ไปก่อน เร็วๆนะ กินเลย
น้องมุกเพิ่งมาอ่ะ
แย่งกินเลย อืมอร่อยไหม
แล้วน้องมุกทำอะไรอยู่ทำไมทำไมเพิ่งมาครับ
บีเฮโอ
เล่น
แม่ไม่ให้ออกนอกบ้านเหรอ
ให้ออกประมาณนี้
กี่โมง
ตอนนี้ ตอนนี้กี่โมงตอนนี้บ่ายสอง
ไม่รู้
อ๋อ แม่เพิ่งให้ออกมา เหมือนแม่ไล่ออกนอกบ้านเลยเนาะ
แม่บอกว่าอยากให้โรคโควิดมันหายสักที
อืม แล้วน้องมุกล่ะอยากให้หายไหม
ยังตอนที่ไปเที่ยวยังดีๆอยู่แล้วพอมาตอนนี้ไม่ได้อดแล้วก็อดไปเที่ยว
อืม อยากให้หายเพราะว่าได้ไปเที่ยวใช่ไหม จอดตรงนี้จอดตรงร่มๆนี่ อ่าตรงนี้ตรงนี้ มีหนูมีช่องไหม
มีใบพลูคิดไทียเลนแต่จะเปลี่ยนเป็นใบพลู
ม
Channel
อะไรนะ
ใบพลูคิดไทยเลนแต่จะเปลี่ยนเป็นใบพลู Channel
อ่าไหนน้องใบพลูบอกดิว่าติดตามน้องใบพลูที่ไหน
ที่ช่อง YouTube ใบพลู Channel ค่ะ
โอ้แล้วน้องอีคิวอ่ะ
แล้วก็ติดตามพี่โอที่ช่อง YouTube
เออช่องอะไรนะ
พี่โอโอเค
เออแล้วรอบหน้าจะมากินอะไรครับ
เย็นพิซซ่า
เออโอเคเรียบร้อยบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายสามคนเลยปั่นไปเลย
ไปทางนี้เลย
เออไปทางนั้นก็ได้